อัปเดตข่าววันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของ Warren Buffett เนาะเมื่อวานที่เขาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง Bitcoin นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Cryptocurrency นะครับ หลายๆข่าวเลย รวมไปถึง Bored Ape นะที่เพิ่งโซเอาตัว land ขายหมดนะครับ 100 ล้าน มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทาง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเรา แล้วก็อยากจะดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติมสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และข่าวแรกนะครับที่เราจะมาคุยกันนะครับก็คือทางฝั่งของ Warren Buffett นะครับที่เขามี การประชุมเมื่อคืนนะกับทาง Charlie Munger นะครับของตัว Berkshire Hathaway นะครับเขาก็ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับตัว Bitcoin ด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่เชื่อใน Bitcoin นะถ้าเกิดสมมติมีเงินให้เขาเนี่ย25 ดอลลาร์ใช่ไหมที่สามารถจะซื้อ Bitcoin ได้ทั้งโลกเนี่ยนะครับเขาก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะฮะเดี๋ยวมาดูประโยคที่เขาพูดถึงกันว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่า now if you told me you own all the Bitcoin in the world and your offer to me for the 25 ดอลลาร์นะครับ I wouldn't take it because what would I do with it หมายถึงว่าเขาไปแล้วเนี่ยเขาจะไปทำอะไรนะครับเขาบอกว่า I have to send back to you one way ก็คือแบบมีทางเดียวที่จะทำได้คือส่งกลับให้คุณนะหรือว่า วิธีอื่นก็คือ it isn't go to do anything ก็คือแบบไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรอ่ะแล้วก็ the apartment are going to product rent and the farm are going to produce the food ก็คือแบบ ขนาดอพาร์ตเมนต์เนี่ยยังสามารถปล่อยให้คนเช่าได้เลย แล้วก็ทางฝั่งของฟาร์มหรือว่าพวกการปลูกผักหรืออะไรเงี้ยก็ยังสามารถ มีผลผลิตในการที่จะแบบเป็นอาหารได้นะครับ แต่ฝั่งของ Bitcoin เนี่ยเขาไม่รู้จะไปทำอะไรอะไรเงี้ยเขาพูดว่ามันแบบไร้ประโยชน์มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นกระแสเมื่อวานคนมาพูดถึงนะครับในฝั่ง Warren Buffett กันเยอะเลยนะครับ ก็เลยมาอธิบายให้เพื่อนฟังว่า ทางฝั่ง Warren Buffett เนี่ยเขาก็เป็นนักลงทุนที่เน้นคุณค่าใช่ไหมก็จะดูว่าตัว ทรัพย์สินที่เขาไปลงทุนเนี่ยมันมีการ ผลิตอะไรออกมาให้เขาได้บ้างเนาะอย่างหุ้นเงี้ยเขาก็จะได้เป็นพวกเงินปันผลใช่ไหมที่ได้ต่อไตรมาสนะครับต่อปีใช่ไหมครับอย่างทองคำเนี่ยเขาก็ไม่เข้าไปถือเหมือนกันนะแต่เขาก็เข้าไปซื้อพวกเหมืองทองคำบริษัทเหมืองทองคำที่สามารถมีเงินปันผลให้เขาได้มีผลิตผลนะครับให้เขาได้ อันนี้ก็เป็นมุมมองของทางวอร์เรน บัฟเฟตเนาะที่เป็นนักลงทุน VI คนหนึ่งแล้วก็เป็นไอดอลนะครับของคนทั่วโลกเลยนะครับเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ Bitcoin กันนะครับ คราวนี้ ไปดูอีกข่าวหนึ่งดีกว่า ก่อนที่จะไปดูฝั่งของราคากันนะครับ ก็ฝั่งคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็มีข่าวของ Binance เนาะที่ เขาได้มีreport ออกมาว่าตัว collateral นะครับ 30%เลยนะครับของ Crypto Spot Volume ก็คือตัว Binance เนี่ยมี volume ของ Crypto Spot เนี่ยเยอะ 30%เลยก็ถือว่าแบบ 1 ใน 3 ของตลาดเลยนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่า Binance dominate the crypto spot market นะครับ ถ้าลองดูตามเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้จะเป็นคริปโตที่คนเทรดกันทั่วโลกนะครับ แล้วหลายคน ได้ยินอยู่ละก็คือสีเขียวเนี่ยเป็นของ Binance นะครับ มี Binance ซูมให้ดู มี Binance นะครับ มี Coinbase มี Bitfinex OKX นะครับ แล้วก็ Huobi Global Bitstamp นะครับ Beacon นะครับ Kraken FTX นะครับ คราวนี้ตัว volume ของเดือน March เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับของ Binance มีการเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ dominate ตลาดนะครับ 30%เลย อันดับ2ในตอนนี้ยังเป็น OKX อยู่นะ จากที่ดูนะครับ แล้วก็ไล่มาเป็นฝั่งของ Coinbase นะครับ โอเค OKX ก็กินเป็นอันดับ 2 อยู่นะครับ แต่คราวนี้ เขามี รายละเอียดของ King of Crypto Derivative ด้วย Derivative ก็คือในตลาดของพวก Spot พวก Option อะไรต่างๆนะครับ Volume เนี่ยก็ Binance ก็ครองเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะ จากที่ดูนะฮะ ถ้าลองดูนะ ซูมเข้ามานะครับ อันนี้เป็น horizontal monthly derivative volume นะครับ ของเดือน March เนี่ย ของเดือน March เนี่ย สีเขียวก็ยังเป็น Binance อยู่นะครับ แล้วก็จะมีของ OKX นะที่เป็นสีฟ้านะครับ ก็อยู่เป็นอันดับ 2 เหมือนกันนะครับ ก็ไล่ๆกันนะ แต่อันดับ 1 อันดับ2เนี่ยก็จะห่างกันเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองดู option ของ Binance กับ OKX เนี่ย จะคล้ายๆคล้ายคลึงกันเลยนะ ตัวแพลตฟอร์มนะครับ เรื่อง Product การเทรดนะครับ เรื่อง Product การแบบ launch อะไรต่างๆ คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันได้นะครับ เป็นอีก option หนึ่งที่สามารถเลือกเข้าไปเทรดได้นะครับ คราวนี้อีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็คือในฝั่งของ Bored Ape เนาะ Bored Ape Yacht Club นะครับ Bored Ape Club เขาบอกว่าตอนนี้เขาเปิดตัว Metaverse นะครับ แล้วก็เปิดขายไปแล้วนะครับ ไม่กี่นาทีเองประมาณ 45 นาทีที่เขาออกมาโพสต์ Twitter ได้ แล้วเขาก็ขายหมดเลย 100 ล้านดอลลาร์นะครับ ที่เพิ่งขายไปนะ ลองไล่ดูกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ขยับลงมาก่อนอยากจะให้ดูตรง Twitter นิดนึงเขาบอกว่า breaking นะครับ ข่าวด่วน BAYC นะ has sold over 100 ดอลลาร์ 100 ล้านดอลลาร์นะครับ สำหรับ Digital Asset นะครับภายใน 45 นาทีนะครับหลังจากที่ launch ไปนะครับตัว Oversize Metaverse นะครับ ก็ คราวนี้เขาก็พูดถึงการมิ้นด้วยนะตัว Oversize นะครับว่าเขาจะมีการมิ้นเกิดขึ้นนะแล้วก็จะมีการแจกตัว APE Coin นะครับ คราวนี้เขาบอกว่า Bored Ape Yacht Club Metaverse หรือว่าเขาเรียกว่า Oversize เนี่ย is the strength the new world ก็คือเหมือนเป็นโลกที่แบบเป็นโลกที่แปลกใหม่นะครับ แล้วก็เป็นโลกที่หลายๆคนไม่คาดคิด แล้วมันก็ไม่ได้มีความน่าเบื่อเลย มีแต่ความสนุกนะครับ มีความหลากหลาย มีแบบความตื่นเต้นนะครับ เป็น story นะครับใหม่ๆนะครับ เหมาะสำหรับคนยุคใหม่นะฮะ อันนี้เขาก็เป็นนิยามของตัว Bored Ape Yacht Club Metaverse ของเขานะครับ หรือว่า Oversize นั่นเองนะครับ คราวนี้เขาก็พูดว่ามันมีอะไรที่มันแบบ rare rare object นะครับ ก็คือแบบมีความแบบ เฉพาะแล้วก็หายากเนาะ หลาย ๆ อันเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาก็มีประกาศว่า จะมี การแอปพูเกิดขึ้นนะสำหรับ 1,500 APE coin นะครับ if you want to spend more during the mint tonight ก็คือแบบอยากจะเอาตัวAPE หรือว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว Metaverse นะครับที่เป็นที่เขาได้ทำการซื้อกันไปเนี่ยมามิ้นนะครับมามิ้นเพื่อที่จะรับตัว APE coin เพิ่มเติมได้ในคืนนี้นะในช่วง9โมง 9โมงเช้าจนถึง9โมง15นะครับนี่ต้องไปดูเวลานะว่าเป็นเวลาของอะไรนะฮะก็มีทาง Twitter เขาประกาศออกมาแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ ลงทุนในตัว APE อยู่ก็เข้าไป follow เข้าไปติดตามกันได้นะครับ อีกการหนึ่งนะฮะเป็นฝั่งของ ตัว Cointelegraph นะที่เข้าออกมาอัปเดตเหมือนกันว่า ในลักษณะที่ตัว APE มันมีการแบบ บูมขนาดนี้นะครับ แต่ราคาเนี่ยมันมีการปรับตัวลงมานะครับใน 3 วันเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดีหรือเปล่าเนี่ยเขาก็มาวิเคราะห์กันนะครับเนี่ยตัว APE เทียบกับ USD นะครับสำหรับ 4 hour price ก็ drop ลงมานะครับอยู่ที่ 17 ดอลลาร์นะตอนนี้แล้วก็อันนี้เป็นข่าวที่ขายหมดนะ 45 นาทีเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนะครับอยากจะให้ดูในฝั่งของ AP Technical Green นิดนึงนะครับที่เขาเอามาวิเคราะห์กันก็คือเขาบอกว่า อันนี้คือกราฟ 4 ชั่วโมงนะที่มีการ drop ลงมานะครับถ้าเพื่อนสังเกตเห็นนะราคาเนี่ยมันมีการ divergence นะครับด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยตรงนี้1ทีละนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะ correction ลงมาแรงๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่า divergence ในภาพ 4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ลงมาแตะแถวๆเส้น สีดำนะรู้สึกว่าจะเป็น EMA 100 นะครับตอนนี้เนาะอยู่แถวๆประมาณ 17.8 ดอลนะครับเขาก็พูดกันว่ามันเป็นโอกาสไหมนะครับมันแบบ buy on a dip ดีไหมนะเขามีคำพูดอยู่นะครับว่าควรเนี่ย AP a good buy after dip หรือเปล่าก็คือแบบ จะซื้อมีโอกาสที่จะซื้อเนี่ยมันดีไหมนะครับก็อาจจะต้องลองวิเคราะห์กันดูนะลองประเมินความเสี่ยงดีกว่าเพราะว่าความเสี่ยงในตลาดคริปโตนะครับเพื่อนๆจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปเทรดก่อนที่เข้าไปลงทุนนะครับคราวนี้อีกข่าวหนึ่งนะก่อนที่เราจะไปที่ราคากันนะครับ มีข่าวของฝั่งชิบะนะครับชิบะไอนุเนาะกับฝั่งของ Dogecoin นะที่เขามาเปรียบเทียบกันว่าในยุโรปเนี่ยมีคนที่ถือชิบะมากกว่านะครับ เหมือนชิบะ popular มากกว่านะครับตัว Doge เนาะตอนนี้ก็มีฝั่งของ Data Google Data นะครับที่เขามาพูดถึงนะครับก็คือเนี่ย the most Google นะครับcryptocurrency in every European country นะครับก็คือเนี่ยเขามาเทียบดูว่าทางคน ยุโรปเนี่ย เขาถืออะไรกันนะครับเนี่ยท่านเพื่อนลองดูนะเขาจะมีไอร์แลนด์ถือบิตคอยใช่ไหมนอร์เวย์ก็มีบิตคอยนะครับฟินแลนด์นะครับโปแลนด์เนี่ยเป็นบิตคอยหมดเยอรมนีนะครับโรมาเนียเนี่ยบิตคอยครับแต่ถ้าเกิดลองดูนะ พื้นที่นะครับชิบะเนี่ยมีคนที่ถือเยอะกว่านะครับก็คือฝั่งรัสเซียเนี่ยคือกินไปเต็มเลยยูเครนนะครับก็ถือชิบะกันเยอะนะครับฟรานซ์นะครับ เนี่ยสเปนเห็นไหมอิตาลีนะครับ ถือชิบะกันเยอะดอทนี่แทบจะไม่เห็นเลยนะครับสำหรับตัวรูปที่เขามาฝากกันนะฮะก็มี ADA ด้วยนะนิดนึงเนี่ยบัลแกเรียนะครับ น้อยน้อยนะถือถ้าเกิดดูจากกราฟนะครับดูจากกราฟตัวรูปเนี่ยก็ถือว่าน้อยน้อยที่สุดละนะครับสำหรับ ADA ตอนนี้เขาหันมาสนใจชิบะกันอันนี้ก็หวังว่าจะประโยชน์นะในข่าววันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ราคานิดนึงว่าตอนนี้ราคาของตลาดเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ฝั่ง BTC เนี่ยเมื่อเช้าตอน 7 โมงนะครับเพิ่งเลยมา30 นาที 20 กว่านาทีเนี่ยมีการดีดกลับของราคาขึ้นมานะครับดีดกลับขึ้นมานะครับถ้าลองดูนะดีดกลับขึ้นมายืนแถวประมาณ 38,500 นะครับ 38,600 ลองดูกราฟย่อยๆนิดนึงว่า4ชั่วโมงเป็นไงบ้าง4ชั่วโมงก็มีลักษณะของการอ่อนแรงมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับที่เราได้คุยกันเนาะว่ามีการอ่อนแรงเกิดขึ้นแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมาก็จะต้องรอดูนะว่ามันเป็นยังไงต่อ1ชั่วโมงเนี่ย มีเหมือนมีการเบรกนะครับถ้าจบชั่วโมงนี้มีการเบรกของราคาขึ้นมาก็จะ เป็นการยก low ยก high เนาะอีกรอบหนึ่งนะสำหรับกราฟ1ชั่วโมงนะครับแต่ก็เป็นกราฟที่ค่อนข้างเล็กอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยมีนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องรอดูภาพ day ว่าถ้าภาพ day เนี่ยเริ่มกลับมา MA เริ่มกลับมาตัดอะไรเงี้ยแล้วก็เราสามารถ วาง risk reward ในการเทรดได้นะครับก็เป็นโอกาสสำหรับ BC นะอีกหนึ่งตัวนะฮะคราวนี้ขยับลงมาดู APE นิดนึงว่าคนพูดถึง APE กันเยอะนะตอนนี้ APE เป็นไงกันบ้างนะครับ APE เนี่ยเห็นไหมราคามีการ drop ลงมานะครับแล้วก็มายืนแถวเส้นตัวแนวรับตรงนี้นะที่เป็นยอดเก่าของเขาก็คือ 14.4 นะครับ ถ้าดูจากกราฟเล็กๆลงไปเนาะ4ชั่วโมงนะครับก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะ ยังเป็น downtrend อยู่นะครับในภาพ4ชั่วโมงภาพ1ชั่วโมงก็มีสัญญาณการกลับตัว เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวละมีการ divergence เกิดขึ้นมีเหมือนจะเป็น big white เกิดขึ้นนะครับ ก็ ลองดูแล้วก็วาง stop loss กันดีถ้าเกิดเพื่อนๆที่สนใจนะครับสำหรับ APE เนาะ ตัว Metaverse ที่เขาเพิ่งเปิดก็เพิ่งโซเอาไปนะครับ คราวนี้ มันมีเหรียญฝั่งที่ประเทศไทยนะที่เมื่อคืนมีการ drop หลุด200 บาทลงมานะครับสำหรับตัว KUB เนี่ย ก็มีคนที่เข้ามาพูดถึงกันเมื่อคืนค่อนข้างเยอะเลยเพิ่งหลุด 200 เพราะว่ายืน 200 มาสักพักละนะครับสำหรับ KUB เนี่ยอยู่แถว200 นิดๆมาสักพักแล้วก็เบรกหลุดลงมานะครับหลุด 200 ลงมา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูสัญญาณการกลับตัวของเขานะเขาก็มีเหมือน divergence ให้เราเห็นนะครับเล็กๆเนาะสำหรับตัว KUB นะครับเหรียญ KUB เนาะ แล้วก็ ถ้าไปดูกราฟย่อยๆนะครับ4ชั่วโมง3ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวที่แบบเป็น engulfing เกิดขึ้นนะก็อาจจะต้องรอก่อนรอนะครับแล้วก็ถ้าให้ชัวร์ก็อาจจะรอแบบ ตัว MA ตัดก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มเข้าไปเทรดนะครับก็จะช่วย save เราได้ระดับหนึ่งแต่อาจจะได้ราคาที่แพงขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับคนที่ดูตลาดฝั่งบ้านเรานะฝั่งไทยก็มาอัปเดตให้เพื่อนดูเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็หวังว่าข้อมูลของเราจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันครับ อัปเดตข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของนักลงทุนระดับโลกนะครับที่เขามาคอมเมนต์ Bitcoin นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับที่เราพูดคุยกันหลายๆข่าวเลยไม่ว่าจะเป็น Bored Ape นะครับข่าวเกี่ยวกับชิบะเกี่ยวกับ Doge นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันถ้าใครที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทาง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ